แบนอะไร
แบนนาคอส
ไม่อะไร
แบนเลย แบน แบนอ้อยครับยืนยันเลย ซิปครับยืนยันเลยเล่นได้ใช่ไหม
ผมไม่มีสิทธิ์
สวย
ปล่อยไปก็ได้ครับ
แล้วกู
ลองแก้ดู
แล้วกูปล่อยไปแล้วด้วยประเด็นอะ
ไม่ปล่อยปล่อยเลยก็ได้ลองแก้ได้
พี่เล่นได้พี่เล่นได้อ้าวโอเค
ไม่เอาไม่เอาพี่เปล่านะ
นะ
เอาอิกกี้ครับยืนยันเลย แก้ได้ไหมมันแก้ได้แต่มันแก้ยาก เขาก็เลยไม่เราก็เลยไม่เคยเห็นซิปหลุดอย่างเงี้ยตั้งแต่เราซ้อมกันมาสามวัน เราเคยเห็นซิปหลุดสักเกมไหมล่ะ
เขาไม่น่าเล่นหรอกมั้ง
เขากอเลียสนะ
เขาผมว่า
เขากอเลียสสองคนเลยนะ เว้นแต่เขาจะแบบคิดเยอะว่าเราแบบตั้งใจโยนซิปให้เขาเพื่อเราจะแก้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่เอา
เออ
แต่ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่คิดอะไรเลยอ่ะคือเขาเอาแน่
ผม ผมว่าเขาไม่เล่นหรอ ตรงเนี้ย
อืม
อืม เอาฟอร์เรนตัวหนึ่งครับ ฟอร์เรนกับคาเฟนี่ ยืนยันเลย แบนกบครับยืนยันเลย อืม แบนลัมเบอร์ครับยืนยันเลย ลัมเบอร์
อยู่คนเดียว กูเล่น
แต่แต่บาดาไว้ตัวหนึ่ง เวเลสกับแพนด้าเลือกมาตัวนึง ป่า
โอเวอร์ดัมโอเวเลสครับ
โอเคเอาเวเลสมา
เปิดใหม่ ครับ
ยืนยันเลย
อืม
ห้องรกอ่ะ กระเป๋าเพื่อนกระเป๋าเพื่อน
มันเหมือนเดิมอ่ะ สี่หนึ่งก็คือปล่อย offlane เล่นคนเดียว
ตาดำ
หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เวลามีฟิงงัดก็บอกเพื่อนเวเลสจะ ulti ก่อนก็บอกเพื่อน
ใครใครเปิดตาม มีคนเปิดเพลงตามนะเอาจริงแล้ว ฟัง
ก็ คู่สาบคอกันดีๆเนาะอย่าแบบอย่าหลุดตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย จะงัดก็แบบงัดมาไม่ต้องหวังถึงตายก็ได้แต่จำไว้คำหนึ่งนะถ้างัดเทนเราจะโดนสวน ไม่ได้หมายความแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่งัดเทนนะเรางัดเทนได้แต่เราต้องหลบมันให้ได้เหมือนกัน เพราะงั้นจะเพราะงั้นให้แบบงัดใครก็ได้งัดเทนก็ได้งัดมาให้มันเจ็บครึ่งหลอดแล้วก็โซนเอานู่นเอานี่เอานั่นอย่างที่บอกว่าเจ็บก็คุ้มแล้วเพราะงั้น จำเป้าหมายของเราดีๆว่าเจ็บก็คุ้มแล้วไม่จำเป็นต้องฆ่า ถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างทำให้มันเจ็บเราไปทำสิ่งนั้นโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องไปทำเว้ยอย่าแบบว่าโฟกัสสิ่งนี้พอไปทำให้เขาเจ็บก็ไปหิวฆ่ากันอีก เราเราจะเอามังกรเอา dark ทำให้เขาเจ็บก็เอาสิ่งนั้น อย่าลืมเป้าหมายที่เราคุยกันไว้
ป่าสี่ทีมไม่เล่นสามสองนะ
โอเค <coughs>
เจอแต่มึงจะติดใจไม่ได้เรื่องกู เอาเอานกนะ เคกลางเสร็จลงไปเอานกอะ
เราได้นกเขาได้ปูนะ
อืมไปเลย
อ่าเลือกอย่างหนึ่งอ่า
เอาเอาเอาสักอย่าง อันนี้ช่วยกว่า เอานกดีเอานกดีเดียว
ถ้าเมจหายบอกเลยนะ
แน่เมดอยู่
ไม่ได้แง่ มันน่าจะ
เดิน
ไม่
สกัดหายอะ
มันไม่น่ามันไม่น่าได้ตัว
มันจบบน
แท็กแท็กแท็ก
พี่แท็กครบไหม
ครบ จบบนนะจบบนนะระวัง
อ๋อมันเอาตัวเล็กไปด้วยโทษโทษโทษ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ตัดมาพี่ตัดมาก่อนเว็บเข้า
อ๋อ
ระวังมันขึ้นบนเยอะนะเว้ย
อืมดูอยู่
เออเออ
กูกูไม่แท็กนะจะได้จะได้ไม่ ว่าไม่สี่
เอากลางอ่ะเราก็รอเล่นล่าง
เออเอาไปมันน่าตีปู
ระวังระวังระวัง
เออน่าตีปูอ่ะ
เออ ปล่อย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 
ตีปูเสร็จแล้วมั้ง
ตัวมันโหดกว่า
กูไม่สี่อ่ะไม่ได้
เนี่ย เดี๋ยวผักเทนนะ
เคลียร์เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave
โซนมังกรก่อน
สามนี้เล่นได้อะ
อืม
เอาเทนก็ได้เอาตัวไหนก็ได้เจ็บ
อ่าเทนก็ได้
เดี๋ยวกูเทนดีๆกูกูเล็งคิกซี่กูเล็งคิกซี่
อ่าอีกที่ได้ก็ดี
ๆเออเออเฮ้ยคลิกซี่เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่ดูอยู่
มีฟิกกูมีฟิกเอาดู
เจ็บนะมันมาสองนะมันมาสองนะ
ล่างสองล่างสอง
อืม คลิกซี่สกัด กูเดินภาพ
แม่ง นึกว่าแม่งเอาของด้วยแหละ
คลิกซี่สกัดฟิกพร้อมเราอ่ะ
น่าจะเล่นเทนด้วย
ดูได้อะเออ เรา
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น ไปคลองไปคลองไปคลอง
ไม่ ไม่สูง
ดูอยู่ดูอยู่พี่
มาคลอง
มาอยู่มาอยู่
ตามไปเรื่อยก็ได้
สามนาที
กดล่างไหวป่ะ
ดูปูนะ คิกซี่หายนะคิกซี่มุดขึ้นบนอ่ะ
คิกซี่ขึ้นบน ซี่ขึ้นบน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่แค่คิกซี่แล้ว
ไม่มีเจ็บ
เอาเอาโนเกียโนเกีย
จะสี่นาทีละฮะ สามนาที
เทนเจ็บเทนเจ็บ
เดี๋ยวรับกลางนะ
รับเก้าคนหนึ่ง
เอลขวาแน่เลยว่าแล้ว
คิกซี่อันตีแล้ว
คิกซี่เสียอันตินะคิกซี่เอ่อเอลขวา อาจจะเดินลงล่าง คิกซี่ไม่มีอันติ
โคตรแรง
สกัดหายนะ
ไอ้พุ่มอ่ะ
สกัดอยู่กลาง
ดวงหายเหมือนกันอ่ะดวงหายดวงหาย
ว้าขึ้น กลางสองนะโอ้โหกลางเยอะมาก
กูเดินกลางไม่ได้เลยวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปช่วยล่างไปช่วยล่างพี่ช่วยบน
เทนอยู่กูนะ เทนอยู่กู โหดวงดวงอ้อมมาเลยเหรอวะไม่เห็นดวงเหรอ
แค่ลองนะไม่ได้เอาจริง
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่เอา
อย่า
เจนเจนก่อน
เดินหลุด
กลับเลย
อืม
ล่างเข้านะ
คลิกซี่ออกกู
คิวถ้าจะเคลียร์เดินอ้อมด้วยปะ
ได้ก็
ต้องรอดูแล้วอ่ะไม่งั้นเดินกลางแม่งโดนเรื่อยๆอ่ะ
ก็เดินอ้อมแล้ว เมื่อกี้ไม่รู้อะระวังนะถอยมาเถอะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เยอะมากเลย
ค่อยเล่นใจเย็น
ถอยถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่ไม่ต้องเข้าไปมัน
เออถอยมา
เอ็นเห็นอยู่พุ่มหน้า
ดูอัพเจดีอ่ะคิกซี่หายคิกซี่มุดอยู่คิกซี่มุดอยู่
ระวังหอกนะระวังหอก
ๆแต่มันนำอ่ะเราค่อยเล่นก็ได้
โอ้มุดใส่กูเนี่ยแหละ
หนักอยู่ในป้อมแล้วนะ
เหยียบสามแน่เลยช็อตนี้
ไอ้หยอง
ว่าอะไร
กูล้างพลาด
ไม่ต้องบวกแล้วถอยมาเลย
นี่ฉันไม่ได้บวกนะเว้ยแม่งเอากูในป้อมเลย
ดวงมันโดดดวงมันโดดเช็คพุ่มอ่ะ
อืมดูอยู่แล้วพวกเราอยู่เงินตามห้าพันเคลียร์ในหาตังค์ไปเรื่อยรอจังหวะเล่น
เช็คทุกพุ่มนะระวังทุกพุ่ม
คิกซี่ดัก
คิกซี่คิกซี่อยู่ข้างโบ
คิกซี่อะดักระวังคิกซี่ดีโอ้เพราะพุ่มเนี่ยยังไม่ไปหรอกอ่ะ
เออใช่มันอยู่ข้างโบนั่นแหละฝั่งห้างปะล่ะ
เคลียร์กลางหน้า
มันอยู่บนเยอะนะข้างล่างระวังด้วง
อืม ไม่น่าจะมังกร
ระวังคิกซี่ดัก
ดวงตาม
เอ้ยกูไปช่วยอยู่เดี๋ยว
สกัดสกัดดูกู
หาจังหวะดีเงินไม่ค่อยนั้นเงินมันนำอยู่อ่ะค่อยเล่น
มันเอามังกรเอ้ยไม่เอาไม่เอาเนี่ย
มันเอาดาร์กแล้วล่ะ
มันทำเวฟโซนอยู่มันทำเวฟจอมังกรมันทำเวฟจอมังกร
เราเคลียร์ไปเรื่อย
แบ่งกันแบ่งกันกันดีๆแบ่งกันดีๆรับ
มีล้างมีล้างนะมีล้างนะตอนนี้
โอเคตอนนี้มันอยู่แถวๆมังกรระวังนะโอเคโดนละดวงเอาสุดแน่จังหวะนี้
โอ้
เจนเจน
ไม่ได้เอาสุดไม่ได้เอาสุดเอาสุด
อ่าอ่า
คนสาม
ไม่ได้เอาสุด
เราต้องแบ่งคนดีๆอะ
อืมล่างล่างคนที่ล่างคนหนึ่งอ่ะ
โอเคพี่ไม่ไปไปก็ไม่ได้มีได้อะไร
มันแตกอยู่แล้ว ว่าฮิกซี่ดักเนี่ย
ดวงดักพี่
มาโดนดักตาย
เฮ้ยเดี๋ยวโตนป่าวะมันเอาจริงมันเกิดไวมันเกิดไว
มันเสียแข็ง
แข็ง เป็นเลไซเคิล
แล้วโอน่าปล่อยให้กูอะ
ขอโทษในพุ่มนี้สักกัน
ไม่เอา ไม่มีสอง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 
โปโปมันได้อยู่นะเว้ยมันเอามังกรอยู่
มีสองละ
มันน่าจะมาเอาบัว
เฮ้ยโอ้โหหายไปอย่างรวดเร็ว
เอาบัวกระต่ายกระต่ายกระต่ายเอาปะ
ดาเมจพอ
บนห้าสามบนสามบนสาม
พอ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 
ล้างแล้วนะ
สั่งมันไปก็ได้
ทำไมไม่ขังเลยพี่มา
กลางเข้าอ่ะไปเคลียร์
โอ้ยเหี้ยกระตุกตอน
ไม่กล้าเคลียร์เดี๋ยวโดนด้วงอีก
แบ่งคนดีแบ่งคนดี
เรื่องอยู่กลาง พี่รับล่างพี่รับสกัดเอง
โอเค
ไอเดียวเดียวไม่อยู่
กลางเข้า
เราเราต้องเดินเสีย
ว่าด้วงด้วงด้วงในอยู่เลส
ปล่อยเลนไปคนเดียว
ระวัง
พรุ่งนี้ไม่มี มันเปิดดาร์กมันเปิดดาร์กมันเปิดดาร์ก
เรากรุ๊ปเคลียร์ห้าไปเรื่อยก็ได้นะ
โอเค
ซี่เทน
เงินตามเจ็ดพัน กรุ๊ปเคลียร์ห้า
เป็นในเลย รอเป๊ะอย่างเดียวอ่ะ
กรุ๊ปเคลียร์ห้าหาตังค์เดียวพี่
สกัดไอ้ตรงป่าเลสนะป่าเลสข้างหน้าเนี่ยอุ้ยไอ้เหี้ยค้างเกือบแล้วกู
ถ่ายมาถ่ายมา
ไม่มีรางนะเอ้ย
อ่าอ่า
ด้วงอยู่เลส
ให้อยู่ให้คือโป๊กกลางไปเรื่อยๆเลยเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆอ่ะผมมาไม่ได้หรอก รอไปสิบห้าทีอ่ะค่อยเล่น
เอ้ยไอเดียว
มันจะพกมันมันจะรอถมพร้อมพร้อมดาร์กที่ปล่อย
มาเคลียร์กูดิ
มาแท็กกูมาแท็กเอา
นั่นแหละ
มันมันมันอยู่ข้างหน้ากูอะ
เงิน
อยู่เลสอะ
นี่แหละมันจะรอ
ด้วงด้วงกับสกัดวะ
ระวังมันฟิกเปิดนะ
ล่างสองบนสามอ่ะสองสาม
ดูอยู่
ระวังด้วงนะเฮ้ยไอคิว
อืมอืม
ด้วงน่าจะ กูไม่เคลียร์นะ
รอรอรอ
บวย
กำลังช่วยเราช่วยกันเราไปเรื่อยๆอ่ะออกมา
สกัดป่าหน้า
โอ้เกมค้างไอ้เหี้ย
ระวังมันเทฟิกเปิดระวังเทฟิกเปิด
มีล้าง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 
ระวังโดนฟิกเปิด
โฟกัสด้วงโฟกัสด้วง
ล้างล้างล้าง
ระวังด้วงจะเหยียบ carry เรา
เอาตัวเอาตัวหลุดก่อนอะ
ได้ได้
บนมีบนตัวใหญ่
บนมาบน
ระวังเทฟิกเปิดนะ
โอ้โหเฮีย ล้างแล้วนะ
รวบสาม
ใจเย็นพี่เคลียร์
อุ้ยล้างไอ้เหี้ย
ไม่ ผมรวบไอคิวเจอไม่ได้รวบให้เข้า
เย็น
เอ้า
เข้าไปตาย
ก็ไม่บอก
ไปออกมาสุดวะ
ไอ้ผมผมมันไม่ไม่น่าจะฆ่าได้
ไม่บนบนบนมีละ
บอกว่ารวบโฮไว้อะไรเฉยๆก็ได้พี่ก็พี่ก็จะได้รู้ไง
ตีตีโอ้โหไม่ทันอ่ะ
จบเกม อ่าไม่ใช่หรอกผมนึกว่าจะรู้รู้ว่า damage ตัวเอง